เอฟ ซี แฟนช่องปู่เยี่ยมพารวย ที่กำลังติดตามรับชมรับฟังทางช่องนะครับ สวัสดีวันสงกรานต์ วันปีใหม่ของไทยนะ ก็ ขออวยพรให้ เอฟ ซี ทุกท่านนะมีความสุขนะ ในวันสงกรานต์มีเงินมีทองมีอยู่มีกินมีใช้ หมดทุกข์หมดโศกหมดโรคหมดภัยหมดทั้งข้อเสนียดจันไร นะเงินทองของใช้มีไม่ขาดมือไม่ขาดสาย เครื่องอยู่ของกินครบ สุขสบายอกสบายใจ นะร่ำรวยกันทุกผู้ทุกคนนะครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับมีความสุขนะครับผม อ่ะคนที่อยู่ต่างประเทศก็ขอให้รวยๆนะคนที่อยู่ในประเทศก็รวยถูกรางวัลที่หนึ่งกันทุกคนนะแบ่งกันกินแบ่งกันใช้นะ เรามาตามเลข คลิปใหม่นะ สองเวอร์ชันนะ สองเวอร์ชัน คลิปนี้มีชื่อว่า เลขโต๊ดนะ ใครจะจับสลับกันให้เป็นเลขตรงก็จับเอานะแต่ว่ามันเข้าโต๊ด อืม เอามาสี่หางแต่เอามาแค่สองหางเท่านั้นนะ ให้สี่หางแต่จับให้สองหางนี่โต๊ดเข้าแม่นแม่นนะ แม่นยำ อ่ะตามชมครับผมไม่เสียเวลาไม่เสียเวลา เราก็มาฟังคำเตือนกันก่อนนะครับผม คำเตือนคำเตือน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมการคำนวณตัวเลขเพื่อการบันเทิงเท่านั้นสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะ ช่องปู่เยี่ยมพารวยศูนย์ แปด ศูนย์ หนึ่ง สี่ สาม หนึ่ง หก เก้า สอง ใครโชคดีบ้างล่ะครับ แปด ศูนย์ สาม สี่ แปด หนึ่งเลขล่างเก้าศูนย์นะ รับตังกันไปเรียบร้อยมีแต่จะ เดี๋ยวนี้เข้ามือไปแล้วนะรางวัลที่หนึ่งนะครับผม หลาย เข้ามือคนรอเป็นเศรษฐีกันอยู่แล้วนะ อ่ะจะทำให้ดูงวดนี้กับงวดหน้าที่จะมาถึงนะชุดโต๊ดบน บางทีมันก็ อาจจะเข้านะ เวอร์ชันที่หนึ่งเวอร์ชันที่สองนะเวอร์ชัน เวอร์ชันที่หนึ่งเดินหน้าเวอร์ชันที่สองถอยหลังนะ ถอยหลังก็คือลบนั่นเองเดินหน้าก็บวกไปนะ อ่าเวอร์ชันหกนะหกสองหกเอาหลักหกมาตั้งนะ เราก็เดินหน้าไปเลยนะหกเจ็ดแปดเก้า เวอร์ชันที่หนึ่งนะหกเจ็ด แปดเก้า เก้าศูนย์หนึ่งสอง สองสามสี่ห้า อ่าเราจะได้ตัวเลข ออกมาเดี๋ยวทำเวอร์ชันที่สองก่อนแล้วค่อยขีดพร้อมกันนะ เวอร์ชันที่สองก็ หกสองหกก็ลดหกลงมาหนึ่งแต้มก็นี่ลบหนึ่งแต้มก็เหลือห้านะ ตั้งห้านะห้าสี่ สามสอง สองหนึ่งศูนย์เก้า เก้าแปดเจ็ดหกอ้าวในขีดกันได้นะ เวอร์ชันที่หนึ่งเสร็จไปแล้วที่สองเสร็จแล้วขีดได้ เราจับตัวเลขได้ กี่ชุดครับผม สี่ชุดนะ อ่าจับ เลขตรงนี้ก็จะได้ที่หกสองเก้านะ จับตรงๆนะ เขียนยังไงดีเขียนมาอย่างนี้เหรอ อันนี้ก็จับจับลงมาอย่างนี้ลงมาอย่างนี้ลงมาอย่างนี้ได้สี่ตัวนะอ่าจับอย่างนี้ดีกว่า หกสองเก้า เจ็ดศูนย์สาม แปดหนึ่งสี่ เก้าสองห้า อ่าอ่าฝั่งนี้จับด้วยสีดำเหมือนกัน จับลงมานะ จับได้ที่ห้าสองเก้านะ แปดหนึ่งสี่ สี่หนึ่งแปด สามศูนย์เจ็ด สองเก้าหก อ่าเราตัวเลขที่มันเหมือนกันนะ เอาคู่นี้นะครับผม คู่โต๊ดเอาคู่นี้นะ คู่ที่มันเหมือนกันชนกันนี่แหละที่มีเลขเหมือนกันนี่แหละอ่า เอาเอาเจ็ดศูนย์สามกับแปดหนึ่งสี่นี่แหละอ่าแยกออกมาดูซิ สี่หนึ่งแปดเนี่ยอ่า กับเจ็ดศูนย์สามเนี่ยอ่า มันก็เข้าตรงนี้เข้าคู่โต๊ดนะอ้าวโต๊ด โต๊ดบน เข้าของมันนะผลออก สี่แปดหนึ่งอ้าวเข้านะฮะเข้าโต๊ดเข้าโต๊ดเข้าโต๊ด มาสองชุดเข้าโต๊ดใครอยากจะหันไปตัวตรงก็หันเอานะ หันสี่แปดหนึ่งหันเจ็ดศูนย์สามนี่แหละ หันไปสักหกประตูอ้าวเรามาดูงวดนี้ วันนี้แกว่าไงอ้าวลมพัดไปแล้ว ลมพัดลมพัดอย่าเพิ่งพัด ให้เขียนก่อน อ่าแปดศูนย์สามสี่แปดหนึ่งเอาที่หนึ่งนี่นะมาเขียนนะหลักหน่วยนี่ เวอร์ชันที่หนึ่งนะหนึ่ง สองสามสี่ สี่ห้าหกเจ็ด เจ็ดแปดเก้าศูนย์อ่าเวอร์ชันที่สอง คนละสีนะจะไม่ได้หลงกัน เวอร์ชันที่สองหนึ่งลบหนึ่งนะอันนี้บวก อันนี้ลบ ลบก็คือหนึ่งนี่ลบหนึ่งก็ศูนย์เหลือศูนย์นะ เขียนลงไปเลยศูนย์ เก้านับถอยไปเรื่อยนะ แปดเจ็ด เจ็ดหกห้าสี่ สี่สามสองหนึ่ง ขีดเส้นจวด ดึงตัวเลขลงมานะหาคู่โต๊ดกัน ว่าจะมาได้ไหมนะหนึ่งสี่เจ็ด ดึงลงมาเลยนะแต่ละตัว ได้แปดนาทีแล้วนะจะทันไหมทัน หนึ่งสี่เจ็ด สองห้าแปด สามหกเก้า สี่เจ็ดศูนย์ ฝั่งนี้ฝั่งนี้ดึงมาเหมือนกัน ลูกศรนั่นไม่ใช่อะไรนะ ศูนย์เจ็ดสี่ เก้าหกสาม แปดห้าสอง เจ็ดสี่หนึ่ง เสร็จแล้วเราทำไง เราก็ เอาตรงกลางเนี่ยตัวเลขที่เหมือนกันนะ มาเป็นคู่ตัวแข่งกันลองดูซิจะตัวไหนจะมา อ่าเราได้ที่ นี่สามหกเก้าเก้าหกสามนะชุดเดียวกัน ตัวเดียวกันแปดห้าสองสองห้าแปดนะ อ่าเขียนตรงนี้ดูซิสองห้าแปด สามหกเก้านั่นได้เท่านี้นะ เอฟ ซี แฟนช่องก็ไปหันเก้าประตูลองดูเอ้ยหันหกประตู สลับกันนะ ตัวนี้เราหันแล้วมันได้เก้าหกสามนะเนี่ยเก้าสามหกเก้าหกสาม ตัวนี้ก็แปดห้าสองแปดสองห้านะฮะ อ่ะตัวไหนจะเข้าโต๊ดนะ เราจะรอผลกันตรงนี้นะ ว่าตัวไหนจะวินโต๊ด สามตัวนะสองห้าแปดกับสามหกเก้า บางทีก็เข้าสองตัวบางทีก็เข้าสามตัวนะ มันก็จะไม่สามตัวทุกงวดแต่งวดนี้บังเอิญมันเข้าสามตัวนะก็เลยทำให้ชม นะ ถ้ามาสามเก้าสามหกเก้าหกสาม เก้าไม่มาก็ศูนย์มาแทนนะ ตัวนี้ถ้าแปดห้าแปดสองห้าไม่มาก็เก้าสองห้าไปซะอย่างนั้นนะฮะ หมดเวลาแล้วครับผมอำลาพาจากนะ ขอให้ เอฟ ซี แฟนช่อง ร่ำรวยถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งถูกหวยรวยเบอร์กันนะ มีอยู่มีกินมีใช้เงินเต็มกระเป๋าทุกท่านในวันสงกรานต์กันแล้วกัน อำลาพาจากครับผม แคปกันหรือยังแคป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 อ้าว แคปเสร็จก็จะไปแล้วนะ ไปแล้วไปแล้วอ่าไปดูฝั่งพักสายตานะ ดูพืชพันธุ์ธัญญาหาร ทางนู้นวัวไก่ลิบนะทางนี้ป่าอ้อย ทางนี้ก็ทุ่งนาไม่กี่วันก็ไถแล้วนะอำลาพระเจ้าเท่านี้ครับผมไปแล้ว